โอเคครับผมแล้ววันนี้ก็จะเป็นการอ่านคลิปแบบชิลที่สุด เท่าที่ผมทำมาเนี่ยวันนี้ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube นะที่ติดตามคิวมานะครับผมก็อยากจะบอกไปเป็นแนวคิดละกันนะ ซึ่งหลายๆคนนะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาทำ TikTok กันเยอะใช่ไหมแล้วหลายๆคนก็บอกโหพี่คิวแม่งโคตรเหนื่อยเลยแม่งโคตรท้อเลย บางทีอัดคลิปไปแบบไม่มียอดวิวเลยหรือลงคลิปไป100 กว่าวิวแล้วก็ไม่มีวิวต่อ ไม่มีคนกดไลค์ขายของไม่ได้เหนื่อยท้อจังเลยพี่คิว ตรงนี้พี่คิวเป็นเหมือนกันไหมครับอันนี้คิวพูดตรงนะครับเพราะคิวก็ดูแลหลายๆช่องเนาะรวมไปถึงช่องโตคิวเองเนี่ยบางทีนะครับคลิปที่เราโพสต์ลงไปมันก็มี0วิวบ้าง100วิวบ้างก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น แต่เราจะต้องทำยังไงเราต้องมีทัศนคติยังไงกับการทำช่องเราอันนี้ผมมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกับทัศนคติของผมที่ผมสร้างมาแล้วหลายช่องแล้วก็มียอดผู้ติดตามแบบหลัก 50,000 หลักแสนโอเคครับคิวขอเรียกเทคนิคนี้ว่าเทคนิคต้นไม้แล้วกันนะหรือว่าเรียกว่าทฤษฎีต้นไม้แล้วกันนะทุกคน คือวันนี้ครับเราสร้างช่อง TikTok ขึ้นมาใช่ไหมผมรู้ว่าทุกคนสร้างขึ้นมาอยากได้รายได้เพิ่มไม่ว่าจะอาจจะเพิ่มแบบหลักพันหลักหมื่นหลักแสนคุณก็อยากเพิ่มรายได้มากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นแหละครับวันนี้เหมือนคุณปลูกต้นไม้ครับคุณปลูกต้นไม้เหมือนคุณสร้างช่องครับวันนี้ถ้าเกิดคุณรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะครับต้นไม้ก็จะโตขึ้นโตขึ้นทุกวันใช่ครับ เหมือนกันกับช่อง TikTok เลยครับวันนี้ครับคุณก็แค่ลงคลิปลงคลิปทุกวันนะครับผมช่องของคุณก็มีโอกาสโตขึ้นถูกต้องไหมครับ ต่อมาครับถ้าเราเปรียบเทียบกับต้นไม้อีกวันนี้ครับถ้าเรารดน้ำต้นไม้ทุกวันทุกวันต้นไม้โตขึ้นจริงไหมจริงแต่ต้นไม้บางต้น อาจจะตายนะครับเพราะเราอาจจะรดน้ำมากเกินไปรดน้ำน้อยเกินไปฉะนั้นนะครับในข้อที่2เนี่ยคิวจะพูดถึงนั้นก็คือคุณก็ต้องไปศึกษาครับว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะ ขาดอะไรนะครับผมเรารดน้ำมากเกินไปไหมหรือเรารดน้ำน้อยเกินไปแล้วต้นไม้ต้นนี้เขาชอบแดดมากไหมแดดน้อยไหมเหมือนกันกับช่องเราเลยครับวันนี้ถ้าเกิดเราสักแต่จะลงคลิป สักแต่จะลงคลิปง่ายๆลงคลิปที่ไม่มีคอนเทนต์วันนี้คนเล่น TikTok เป็นล้านคนขายของผมมองว่าเป็นน่าจะ 500,000 คนนะขายของใน TikTok อ่ะ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณสักแต่จะลงคลิป สักแต่จะทำอะไรแบบเดิมๆไม่ศึกษาช่องตัวเองครับฉะนั้นแล้วคุณก็จะยังขายไม่ได้เหมือนเดิมนะเป็น2 ปี 3 ปีคุณก็ยังขายไม่ได้มันก็เหมือนต้นไม้ครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปใช่ไหมวันนี้คุณอาจจะลงคลิปเยอะไปหรือเปล่า ลงคลิปที่เยอะของไปของคุณเนี่ยมีคลิปไหนสนใจบ้างลูกค้าสนใจคลิปไหนล่ะคุณก็ต้องศึกษาถ้าเกิดคุณไม่ศึกษาเลยคุณลงสเปซสปะแล้วมันก็ยังไม่มียอดขายฉะนั้นล่ะครับมันก็คงจะยังไม่มียอดขายต่อไปคุณอาจจะทำไม่สม่ำเสมอเพียงพอหรือคุณอาจจะทำเนื้อหาที่สเปซสปะเกินจนคนติดตามคุณเขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไรกันแน่นะครับผมฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็ต้องไปศึกษาช่องเราว่าลูกค้าชอบอะไรในช่องของเราครับอันนี้สำคัญมากๆนั่นเองนะ และในเทคนิคที่ 3 อันนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วนั่นคือต้นไม้ได้เติบโตอย่างสวยงามถูกต้องไหมครับ ถ้าเราดูแลมันได้อย่างดีและถูกต้องนั่นเอง ก็เหมือนกันกับช่องเลยครับ ถ้าวันนี้คุณเข้าไปศึกษาช่องตัวเอง ลงคลิปตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็รู้แล้วว่าลูกค้าของคุณชอบแนวไหน คุณก็จะจับทางได้ครับ แล้วช่องของคุณก็จะเติบโตได้นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคต้นไม้ของคิวนะครับที่คิวเอามาปรับใช้เกี่ยวกับช่องนะ ฉะนั้นแล้วครับ วันนี้ครับเราเหมือนหว่านเมล็ดลงไปในการปลูกช่อง TikTok ขึ้นมาครับ ต้นไม้ไม่สามารถโตในวันเดียวได้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่คิว ช่อง TikTok เนี่ยมันก็สามารถเร่งโตได้ใช่ไหมเร่งโตได้ครับ ถ้าเกิดคุณมีเงินคุณก็สามารถโปรโมทได้ แต่ถ้าเกิดคุณโปรโมทไปผิดคลิปล่ะ คลิปที่คุณโปรโมทอาจจะขายได้แต่ไม่ใช่ตัวตนของคุณล่ะ อันนี้ก็ต้องมาถกเถียงกันดูครับว่ายอดขายที่ได้กลับมามันคุ้มไหมแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนแนวทาง ฉะนั้นแหละครับการสร้างช่องเนี่ยคิวก็มองว่าเหมือนเราหว่านเมล็ดต้นไม้ไปแล้วกันนะทุกคน เราไม่ต้องคิดมากครับ เราไม่รู้ว่าไอ้ช่องตัวเนี้ย มันจะเติบโตต้องใช้เวลากี่เดือนกี่ปีนะครับผม แต่ถ้าเราสม่ำเสมอรดน้ำมันทุกวัน ดูแลมันทุกวันนะครับผม รักมันเหมือนลูกคนหนึ่งอะครับ วันหนึ่งมันจะเติบโตแล้วก็ออกดอกออกผลที่สวยงามให้เราเก็บกินนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีแล้วครับ ผมก็ขอฝากเทคนิคตรงนี้ไว้เพื่อเตือนใจทุกคนแล้วกันนะครับ